ก็สวัสดีแฟนเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านร่องริวนะครับ บ้านร่องริวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้แหละที่เป็นบ่อกุ้งเนาะ พรุ่งนี้อาจารย์ก็จะมีงาน อบรมพิเศษเรื่องหัวอาหารเป็ด หัวอาหารไก่ หัวอาหารปลา แล้วก็ หัวอาหารกุ้งนะครับ หัวอาหารกุ้ง นี่ก็เป็นพื้นที่ ที่ บ้านคุณแต้วนะครับ อยู่ที่นี่ก็มาพัฒนาทำนากุ้ง นี่คือบริเวณแอเรียทั้งหมดนะครับที่ ทำเรื่องการเกษตรนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการอบรม ศูนย์อบรมที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อกุ้งอีกหนึ่งบ่อเนาะ นี่ด้านนู้นก็จะเป็น น้ำที่เห็นนี่นะท่านผู้ชมครับเพิ่งได้น้ำฝนมานะครับ ปกติแล้วจะแล้ง เพิ่งได้น้ำมานี่จาก ปากคำคุยกับคุณแม่นะครับ แม่คุณแต้วนะครับ ซึ่งคุณแต้วนี่ก็เป็นนักเรียน ที่ไปเรียนที่พิพิธภัณฑ์ เฉลิมพระเกียรติตรงคลองหลวงนะครับ ก็เป็นนักเรียนชาวนาที่นั่น นี่ก็ น้ำท่าแล้งนี่ก็น้ำก็จะมาจากฝั่งนู้นนะครับ แม่น้ำอิงใช่ไหม ชื่อแม่น้ำอิงเหรอ ชื่อแม่น้ำอิงนะครับ ฮะนี่ครับ นี่พรุ่งนี้ก็จะมีการอบรม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักนั่นคือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One นะครับ นี่ก็รายงานบรรยากาศกันให้ทราบครับผม